สำหรับใครที่ใช้ Xiaomi Pad 7 นะครับ อาจจะต้องการตัวนำทางเป็นปุ่ม 3 ปุ่มลักษณะนี้นะครับ ปกติค่า default เมื่อเปิดเครื่องขึ้นมาก็จะเป็นแถบนำทางแบบขีดเดียวแล้วก็ใช้การสัมผัส ในการนำทางนะครับ เราสามารถปรับเปลี่ยนได้ไปที่การตั้งค่าหรือว่า setting นะครับ จากนั้นเลือกในส่วนของเมนู หน้าจอหลักนะครับ แล้วก็เลื่อนลงมาเมนูการนำทางของระบบนะครับ ตอนนี้เป็นปุ่มเสมือนนะครับนี่ครับ เราเลือกแบบท่าทางสัมผัส นะครับ หน้าการนี้ก็ได้นะครับ แล้วแต่ความชอบนะครับ ค่า default ก็มาเป็นแบบนี้นะครับ เมื่อเราแกะกล่อง Xiaomi Pad 7 ออกมานะครับ หากใครต้องการเปลี่ยนไปความคุ้นเคยแบบเดิมก็ เปลี่ยนเป็นแบบปุ่มนำทางก็ได้นะครับ ก็แล้วแต่ความชอบและความสะดวกของแต่ละคนด้วยนะครับ เพื่อนๆที่สนใจ Xiaomi Pad 7 ก็ดูในตะกร้าที่ขึ้นอยู่ใน วิดีโอได้นะครับ